เทคโนโลยีการ ใช้พลังงานจากไฮโดรเจนนะครับและข่าวนี้ก็มาจากเยอรมนีอีกแล้วครับผมว่าต่อจากนี้เนี่ยเตรียมพบกับความเป็นผู้นำของพลังงานไฮโดรเจนจากเยอรมนีได้เลยนะครับในครั้งนี้ครับเขาได้พัฒนา supply chain ที่เกี่ยวข้องอีกหนึ่งตัวคือวัสดุสำหรับการจัดเก็บไฮโดรเจนครับโดยวัสดุตัวนี้ครับมีชื่อว่า พี พี เอช ทู ครับผมไฮโดรเจนนะครับกำลังถูกคาดหวังว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งทางเลือกที่สำคัญเพราะมันสามารถที่จะให้พลังงานได้ในระดับอุตสาหกรรมให้พลังงานได้กับยานยนต์ที่มีการใช้งานอย่างหนักนะครับแต่ปัญหาในเรื่องของ supply chain ที่ว่าคืออุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยใช้พลังงานแบบอื่นมาตลอดยาวนานนะครับการที่จะเปลี่ยนมาใช้ไฮโดรเจนเลยทันทีเนี่ยมันยังเป็นไปได้ยากนะยกเว้นในพื้นที่ทดลองต่างๆเยอรมนีเองนะครับเจ้าแห่งอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการพัฒนาโดยเขาได้เห็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวไฮโดรเจนเองนี่แหละตัวก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมันมีโมเลกุลขนาดเล็กนะครับที่ผ่านมามันต้องใช้วัสดุเหล็กกล้านะภายใต้ข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆในการทำท่อนะครับทำเรื่องการจัดเก็บลำเลียงและมันต้องเป็นท่อเหล็กที่มีขนาดหนามากมีน้ำหนักมากสิ้นเปลืองมากต้นทุนสูงมากครับผมทีนี้มันก็มีบริษัทด้านเทคโนโลยีท่อเหล็กในเยอรมนีครับเขาได้พัฒนา พี พี เอช ทู ตัวนี้เป็นวัสดุ ออกแบบขึ้นแบบพิเศษนะครับเพื่อการจัดเก็บไฮโดรเจนโดยเฉพาะนะครับทดแทนการใช้งานพวกเหล็กสแตนเลสนะครับที่มีน้ำหนักมากแล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูงเจ้า พี พี เอช ทู นี่ครับคุณสมบัติที่สำคัญหนึ่งก็คือทนการกัดกร่อนครับทดสอบแล้วว่าเหมาะกับการใช้ในระบบท่อและรางสำหรับไฮโดรเจนแล้วก็มีคุณสมบัติเชิงกลที่เหมาะสมมากๆทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุที่มีความหนามากลดน้ำหนักได้ออกแบบระบบได้ง่ายขึ้นและแน่นอนต้นทุนก็จะต่ำลงนะครับทีนี้เรื่องความปลอดภัยครับ พี พี เอช ทู นั้นน่ะผ่านมาตรฐานข้อกำหนดของ อี ไอ จี เอ ครับ อี ไอ จี เอ ก็คือ European Industrial Gases Association ครับผมสำหรับการใช้เป็นท่อบรรจุลำเลียง เรื่องของก๊าซและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือก๊าซไฮโดรเจนนั่นเองนะครับก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกแล้วนะครับก็ในอนาคตก็เชื่อว่าการเข้ามาของ พี พี เอช ทู ในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยจะผลักดันให้เกิดการทดลองเกิดการใช้งานพลังงานทางเลือกอย่างไฮโดรเจนในระดับที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ในยุคนี้ผมเชื่อเสมอนะครับมันคือเรื่องที่ประเทศไทยจะตามทันเพราะประเทศอื่นๆเขาก็เรียกว่าอยู่ในระดับเพิ่งจะเริ่มต้นนะแม้ว่าอาจจะนำเราไปหลายปีนะครับผมคิดว่าประเทศไทยก็ต้องรีบศึกษาเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนแล้วก็วัสดุศาสตร์ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ